หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้นำกระเป๋าสานจากกระจูดที่อยู่ทางด้านของพี่อุ๊บอิ๊บเนี่ย
ค่ะ
นำไปโกอินเตอร์มานะครับเอาไปถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ต้องยกให้ดูไหมคะ
นำ เอาไปสักหน่อยครับ
จังหน่อยนะ
อันนี้ประดับด้วยหูหิ้วเป็นไข่มุกด้วยนะครับ
นี่ อืม
สวยงามมากก็ทำให้กระแสความนิยมผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระจูดถ้าเกิดเดิมๆเลยเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นมีแค่เสื่อเท่านั้นแหละ
ค่ะ
หรือไม่ก็ชั้นลอมที่ผู้เฒ่าผู้แก่
ใช้
ใส่ของเอาไปทำบุญแต่พอมาตัดเย็บแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมแต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยมแต่เฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะได้รับความนิยมในภาคอีสานอย่างรวดเร็วด้วย
อืมใช่ ค่ะ อืม คุณอยากรู้ราคาไหม
หลายๆคน เท่าไหร่ครับใบนี้
1,790 บาท
ไม่น้อยนะคือถ้าเกิดเสื่อหนึ่งผืนหนึ่งอาจจะเป็นหลักร้อยไม่เท่าไหร่อันนี้พอมาเย็บเป็นกระเป๋าเป็นพันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามความนิยมทางภาคอีสานกันหน่อยนะครับว่าเขาเนี่ยหลายๆคนมาตามหากระเป๋านิยมมากน้อยแค่ไหนไปติดตามจากรายงานกันครับ
สร้างมูลค่าได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากการที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำกระเป๋าสานจากกระจูดซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากสานของภาคใต้ติดตัวไปใช้ในการเดินทางปฏิบัติภารกิจณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทำให้ผลิตภัณฑ์กระจูดเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกห้างอุบลพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนับเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากสานจากกระจูดซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญของภาคใต้โดยมีผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆที่รวบรวมมาจากหลายจังหวัดของภาคใต้ถือได้ว่าเป็นสินค้าโอท็อปและ Soft Power จากแดนใต้สู่ดินแดนอีสาน
เรารับมาจากที่ไหนบ้างครับผม
จังหวัดภาคใต้
อือฮึ
พัทลุง นครศรีธรรมราช เป็นแหล่งที่ทำเลยค่ะ คือกระจูดเนี่ยเป็นต้นไม้สามารถนำมาทำอะไรได้หลายอย่างมาก อย่างเช่นกระจาด ถาด กระเป๋า เป้
นะครับแล้วก็ด้วยดีไซน์ที่แปลกใหม่ด้วย
ใช่ใช่
อย่างเช่นแบบไหนครับ
อย่างเช่นใบนี้นะคะ ก็คือ คนทำจะนำผ้าปาเต๊ะซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองของเขาอยู่แล้ว มาผสมผสาน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เส้นกกค่ะ
อืมเป็นไงบ้างครับได้รับความนิยมดีไหม
ได้รับความนิยมมากค่ะ เพราะว่า 1 คือราคาไม่แพง 2 สวยงาม 3 ใช้ทน เขาบอกใช้ทนมากๆ
จากการที่กระแสผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระจูดเริ่มเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทำให้มีประชาชนลูกค้าให้ความสนใจต่างแวะเวียนมาซื้อเป็นของใช้ของฝากไม่ขาดสายทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นอีกทั้งมีราคาที่ไม่แพงพูดได้เลยว่าราคาย่อมเยาแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
พอดีว่าเป็นลูกค้าของอุบลพลาซ่านะคะมาดูตะกร้ากระจูดนะคะค่ะมีเป็นสินค้าที่ราคาย่อมเยานะคะแล้วก็มีสวยงามมากค่ะว่าจะซื้อไปฝากเพื่อนนะคะค่ะ
เป็นไงได้เห็นกระจูดจากที่ไหน
อ๋อ เห็นในเพจอุบลพลาซ่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยตามมา ก็ มาเห็นสินค้าแล้วก็สวยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
จากเริ่มต้นรายได้คือหลักพัน
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นหลักหมื่น อันนี้ก็แตะแสนแล้ว เกือบแตะแสนแล้วค่ะ ก็อยากให้ช่วยกันส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นฝีมือของคนไทย คนชราในตามบ้านที่ว่าไม่มีงานทำเขาก็มาสานตรงนี้ทำให้เขาได้มีงานทำค่ะ แล้วก็มีรายได้ด้วย
ถ้าอยากมาดูสินค้าด้วยตัวเอง
ร้านเป็นห้างเก่าของจังหวัดอุบลนะคะ อยู่ตรงข้ามกับทุ่งศรีเมือง เราจะมีเพจนะคะ อุบลพลาซ่าค่ะ ค่ะ เพจชื่ออุบลพลาซ่าภาษาไทยเลยค่ะ
ผลจากการที่นายกรัฐมนตรีนำกระเป๋ากระจูดโกอินเตอร์ถึงกรุงปารีสได้กลายเป็นการโปรโมท Soft Power ของประเทศไทยที่ทรงพลังมาก เพราะหิ้วกระเป๋างานแฮนด์เมดฝีมือคนชายแดนใต้ ไปเดินที่ประเทศฝรั่งเศส ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองแฟชั่นระดับโลก อีกทั้งผลิตภัณฑ์กระจูด นับเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ช่วยรักษาโลก ลดโลกร้อน เพราะใช้วัตถุดิบทั้งหมดจากธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น ผลิตด้วยมือไม่ใช้เครื่องจักร ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนนั่นเอง ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี
กำลังเป็นกระแสเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครไม่ถือกระเป๋าผ้าขาวม้ากระเป๋ากระจูดนี่
ตกเทรนด์นะครับ
ตกเทรนนะ <laughs> ต้องขอบคุณท่านนายกนะคะที่นำ
อา ครับ
Soft Power ของไทยไปโปรโมตต่างประเทศ
อืม
เราคนไทยก็ต้องช่วยกันนะคะ สร้างกระแสต่อ
ครับ
เพื่อให้ชาวบ้านคนที่เขาผลิตพวกผ้าขาวม้าเอ่ย
อืม
กระเป๋ากระจูดเอ่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วอย่างถ้าเกิดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเดินทางเข้ามาอย่างบ้านเราเนี่ยแล้วถ้าเกิดเห็นคนไทยใช้กันเยอะๆหลายๆคนมันมีผลต่อสภาพจิตใจนะเขาก็จะแบบเฮ้ยคนไทยใช้แบบนี้กันเหรอ
ค่ะ ค่ะ เอา ใช้แสดงว่านี่คือ Soft Power ของไทยเราต้องใช้บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างคนจีนเขารู้อยู่แล้วเขาจะรู้เลยนะคะว่าที่ร้านเนี่ยถ้าหากว่าไป
อืมครับ ครับ ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะต้องไปที่ร้านนี้แล้วไปเหมาเลยนะ
อืม ครับ
ไปเหมา 200-300 ใบหมดเกลี้ยงนะคะ
อืม
ตอนนี้เริ่มมีคนไทยไปตามหาเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ไปตามหากันได้เดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะคะ